ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเพลง ไอศครีมเนสเล่ นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่มาฝึกนิ้วกันได้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวดูโน้ตนะครับ อ่าดูโน้ตกันมี เท่านี้ เดี๋ยวลองมาลองฝึกเป่ากันดูนะครับ อ้าว ลองเล่นกันดูเดี๋ยววางมือเหมือนเดิมครับวางมือเหมือนเดิม โดมีเลยอ่า อ่าเดี๋ยวจะลองโน้ตแต่มีบางท่อนนี้ต้องอ่าโยกนิ้วนิดนึงอ่าดูนะครับ โดฟาโดฟาโดฟา โดฟาซอนฟามีฟาซอน โดซอนโดซอนโดซอน โดซอนลาซอนฟาซอนลา อ่าต้อง ใช้นิ้วนางหน่อยถ้างั้นมันไม่มันไม่เร็วมันจะไม่คล่องลองฝึกดูนะครับสั้นๆเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในเพลงต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ลองฝึกกันดูนะครับสวัสดีครับ